สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับฟิล์มทองแดงฆ่าเชื้อไวรัส หรือ Antivirus CU Film เป็นแผ่นฟิล์มที่ใช้ติดตามจุดสัมผัสต่างๆ ทั้งปุ่มกดหน้าลิฟต์ และในลิฟต์ เพื่อลดการแพร่เชื้อโรคให้แก่ผู้พักอาศัยในคอนโด แผ่นฟิล์มทองแดงนี้ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย เป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลี เพื่อรองรับชีวิตแบบใหม่ ช่วยลดการเติบโตของเชื้อโรค ภายใน 4 ชั่วโมงจะกำจัดเชื้อโรคได้ 100% ในทุกๆ 1 ชั่วโมง เชื้อโรคจะหายไป 25% ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย ฟิล์มทองแดงนี้ได้รับการรับรองจากสถาบัน KTR ของประเทศเกาหลี สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากติดตามช่อง Risa Channel เที่ยวตามใจไปกับริษา ด้วยการกด subscribe กด like กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ